ล่าสุด โควิดก้าวไกลเพื่อไทยกับศึกใหญ่ของรัฐบาล ตั้งไข่และเริ่มนับหนึ่งอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับพรรคก้าวไกล ชายคาใหม่ของสสที่เคยสังกัดพรรคอนาคตใหม่ หลังพรรคถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบ ว่าที่หัวหน้าพรรคเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ เจ้าของทฤษฎีกลัดกระดุม 5 เม็ด แก้ปัญหาการเกษตรไทย ที่น่าสนใจคือ ชัยธวัฒน์ ตุลาธน ที่ขยับจากแกนนำแถวสองที่ไม่เคยเปิดตัวเปิดหน้ามากนัก ก้าวขึ้นมาเป็นแกนนำแถวหน้าในตำแหน่งเลขาธิการพรรค ทำหน้าที่แทนแกนนำกลุ่มเดิมที่ถูกเบียดตกเวทีสภาไป ชัยธวัฒน์หรือต๋อม คืออดีตเลขาธิการสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย หรือสนนท.ในปี 2541 ที่เป็นประหนึ่งเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหรือเอก อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งเคยเป็นรองเลขาธิการสนนท.ในปี 43 อีกคนคือสรายุทธใจหลักหรือติ่ง อดีตเลขาธิการสนนท.ในปีที่ธนาธรเป็นรองเลขาและยังเป็นอดีตผู้อำนวยการพรรคอนาคตใหม่ด้วย ทั้งสามเคยร่วมเคลื่อนไหวมวลชนบนท้องถนนมาแล้วหลายครั้ง ทั้งเหตุการณ์ประท้วงคัดค้านโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าและวางท่อก๊าซธรรมชาติที่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา และการชุมนุมใหญ่ของคนเสื้อแดงในปี 2553 การวางตัวของชัยธวัฒน์เป็นเลขาธิการพรรคในจังหวะก้าวทางการเมืองยามนี้นับว่าน่าสนใจ เพราะพิธาเองก็ประกาศแนวทางของพรรคก้าวไกลไว้แล้วว่าจะทำงานในสภาโดยผสานกับความเคลื่อนไหวนอกสภาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้าง ขณะที่กิจกรรมนอกสภาโดยเฉพาะ การเมืองบนท้องถนนมีคณะอนาคตใหม่นำโดยธนาธรและปิยบุตรแสงกนกกุล ตลอดจนแกนนำเคลื่อนไหวอื่นๆ อุ่นเครื่องรออยู่แล้ว ถ้าสถานการณ์บ้านเมืองไม่เผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด-19 ต้องบอกว่าวันนี้แฟลชม็อบนักศึกษาที่มีฐานการจัดตั้งอย่างยาวนานของคณะอนาคตใหม่ ตั้งแต่ก่อนตั้งพรรค ผสานกับแกนนำคนเสื้อแดงที่สิ้นหวังกับพรรคเพื่อไทย น่าจะผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดและเบ่งบานทั่วประเทศไทยไปแล้ว เรียกว่างานนี้ไวรัสโคโรนาช่วยเซฟรัฐบาลเอาไว้ แต่ในระหว่างรอเคลื่อนไหวใหญ่นอกสภาก็มีเกมถล่มรัฐบาลโดยใช้เวทีสภาได้อยู่ ทว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดสมัยประชุม จึงต้องล่าชื่อกันเพื่อขอเปิดการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญตามรัฐธรรมนูญมาตรา 123 ติดอยู่แค่ว่าต้องใช้เสียงมากถึง 246 เสียง คือ 1 ใน 3 ของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาปัจจุบัน สส.มี 488 คน และสว 250 คน สมาชิกทั้งหมดของสองสภาจึงอยู่ที่ 738 คน เสียง1ใน3คือ 246 เสียง แต่สสฝ่ายค้านมีเสียงในมือแค่ 213 เสียงเท่านั้น คิดบนฐานพรรคก้าวไกลเหลือสส54 คน จากเดิมคาดว่า 55 คน การเปิดสภาสมัยวิสามัญจึงไม่ง่ายตอนนี้พรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะเพื่อไทยจึงพยายามสร้างกระแสกดดันจากสังคมอยู่เพื่อหวังให้เปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญให้ได้ จากนั้นก็จะยื่นญัตติขอเปิดการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 โดยอ้างเหตุผลว่าเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะของสมาชิกเกี่ยวกับปัญหาวิกฤตการณ์โควิด -19 ซึ่งรัฐบาลกำลังโดนถล่มจากสังคมจนเสียศูนย์อยู่ในปัจจุบัน พลิกดูมาตรา 152 ใช้เสียงสสแค่ 1 ใน 10 หรือ 48-49 คนเท่านั้น ฉะนั้นเอง ถ้าฝ่ายค้านรวมเสียงกระทั่งสามารถเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญได้ ก็เชื่อได้เลยว่าการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติจะเกิดขึ้นแน่นอน ปัญหาก็คือจะสร้างความมั่นใจแก่รัฐบาลได้อย่างไร ว่างานนี้ไม่มีรายการหลอกด่า เพราะรัฐบาลคุมเสียงทั้งสภาบนวุฒิสภาและสภาล่างหรือสสแทบจะเบ็ดเสร็จ เพจดังสะกิดบิ๊กตู่ดูการแถลงประเด็นโควิด -19 จากธนาธร ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากเพจ Drama Addict ได้เปรียบเทียบการแถลงประเด็นไวรัสโควิด -19 ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ โดยระบุว่าถ้าเทียบการแถลงประเด็นโควิด -19 ของธนาธรกับนายกแล้ว อันนี้เอาแบบไม่มีอคติ ไม่ดูยอดไลค์ยอดวิวอะไรมาเทียบเลยนะ ของธนาธรที่ทำการบ้านมาดีมากๆ เป็นการนำเสนอที่เข้าใจง่าย มีการนำข้อมูลอินโฟกราฟิกมาประกอบการนำเสนอให้คนเข้าใจในประเด็นที่กำลังพูดได้ง่าย ว่าทำไมการทำ Social Distancing จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และจังหวะจะโคนในการนำเสนอ การเว้นจังหวะพูดเพื่อสร้างความรู้สึกว่าประเด็นไหนที่กำลังพูดมันเป็นประเด็นสำคัญ เป็นการนำเสนอที่ดีมาก ให้คนที่กำลังฟัง รู้สึกสนใจ ตั้งใจฟังและรับสารที่สื่อไปเต็มๆ ซึ่งนายกควรเรียนรู้เรื่องนี้จากธนาธรเพราะเท่าที่ฟังการแถลงของนายก หลายๆ ครั้งที่ผ่านมาแม้ข้อมูลที่เอามาสื่อกับประชาชน จะเป็นข้อมูลชุดเดียวกันแต่เวลานายกพูด มันรัวและเร็วมาก จนฟังเข้าใจยาก จับใจความยากมาก อันนี้ครูยืนยันว่าครูตั้งใจฟังทั้งสองคนพูดแบบ ไม่ให้หลุดแม้แต่คำเดียว แต่ของนายกฟังยากชิบหาย และการนำเสนอก็เป็นแบบพูดอย่างเดียว โดยมีข้อมูลอินโฟกราฟิกประกอบน้อยมากคือประเด็นการแพทย์ พวกการระบาดการป้องกัน อะไรพวกนี้เป็นประเด็นที่ปกติก็เข้าใจยากอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีภาพมาประกอบให้ชัดเจน เป็นเรื่องยากจริงๆที่จะทำให้คนเข้าใจในประเด็นที่พูด ดังนั้นฝากถึงนายกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอให้ทีมงานนายกนำรูปแบบการนำเสนอของธนาธรไปศึกษาแล้ว ปรับปรุงรูปแบบการแถลงของนายก ในหนต่อๆไปให้ดีขึ้น อะไรที่ดีก็ควรทำตามอย่างเขา ในจังหวะนี้การสื่อสารกับสาธารณะในฐานะผู้นำเป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้าทำดี ประชาชนจะอุ่นใจ วางใจถ้าทำไม่ได้ ประชาชนจะแตกตื่น และโกลาหล หรือไม่ก็เชิญธนาธรไปเป็นโฆษก ทำหน้าที่แถลงเรื่องนี้แทนไปเลย เพราะดูจากไลฟ์เมื่อวาน ต้องยอมรับจริงๆว่าธนาธรทำหน้าที่นี้ได้โคตรดี หมอวรงค์บอกเป็นครั้งแรกเห็นด้วยกับธนาธรปมหน้ากากอนามัย นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานเจ้าหน้าที่บริหารพรรครวมพลังประชาชาติไทยหรือรปช.โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊ก ชื่อวรงค์เดชกิจวิกรมระบุว่าสิ่งที่นักการเมืองควรปฏิบัติเป็นครั้งแรกที่ผมมีความเห็นตรงกับนายธนาธรโดยเฉพาะเรื่องการใช้หน้ากากอนามัยสำหรับคนปกติ ควรมีการรณรงค์ให้ปฏิบัติตามแนวทางของ WHO ว่าถ้าไม่ป่วยไม่มีอาการหรือไม่เสี่ยงก็ไม่ต้องใส่เพื่อให้มีของเพียงพอสำหรับผู้ที่จำเป็นคือผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์เน้นที่ล้างมือ การที่พรรคเพื่อไทยออกมาแถลงข่าวซึ่งทุกคนปกติไม่เสี่ยงใส่หน้ากากอนามัยถ่ายภาพออกมาจะยิ่งสร้างความเข้าใจผิดต่อประชาชนให้ปฏิบัติตามแต่ไม่สอดคล้องกับแนวทางที่แนะนำของ WHO ส่วนเรื่องที่พรรคฝ่ายค้านจะรวบรวมรายชื่อเพื่อขอเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเรื่องโควิด -19 นั้นพรรครวมพลังประชาชาติไทยไม่เห็นด้วยต่อแนวคิดดังกล่าวเนื่องจาก เรื่องโควิด -19 เป็นโรคอุบัติใหม่ที่ต้องฟังคำแนะนำจากทีมผู้เชี่ยวชาญซึ่งทีมผู้เชี่ยวชาญประเทศของเราได้รับคำยกย่องจากนานาชาติว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดอันดับต้นๆของโลกดังนั้นในเรื่องนี้นักการเมืองควรอยู่แถวหลังให้ผู้เชี่ยวชาญอยู่แถวหน้าเพราะถ้าเปิดสภาการแสดงความเห็นของนักการเมืองจะยิ่งสร้างความสับสนต่อประชาชน และจะย้อนแย้งต่อแนวทางของนานาชาติรวมทั้งรัฐบาลที่ไม่ต้องการให้คนมาอยู่รวมกันเกิน 50-100 คนสิ่งที่ดีที่สุดของนักการเมืองคือร่วมมือและเชื่อมั่นต่อรัฐบาลภายใต้ การชี้แนะของผู้เชี่ยวชาญรวมทั้งช่วยกันรณรงค์ให้ประชาชนปฏิบัติตนให้ถูก หยุดมองโลกในแง่ร้ายรอให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายนักการเมืองค่อยออกมานำเสนอชี้แนะ เรื่องผลกระทบต่างที่รัฐบาลจะต้องแก้ไขอีกมาก ธนาธรเสนอตัวช่วยแก้โควิด-19 นับได้ว่าสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด-19 ตอนนี้ที่ประเทศไทย นับได้ว่ากำลังน่าเป็นห่วงมากเลยทีเดียว หลังจากที่พบว่ามีคนไทยติดเชื้อโรคดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง และล่าสุด อย่างอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่อย่างธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่า Hope for the best but prepare for the worst ใช้มาตรการสำหรับสถานการณ์ที่แย่ที่สุด โดยหวังว่าเราจะไม่ไปถึงจุดนั้นจริงๆ จากการติดตามแนวโน้มข่าวสารและการพูดคุยกับเพื่อนๆในแวดวงสาธารณสุข ผมคิดว่าไม่ช้าไม่เร็ว ทางรัฐบาลจะต้องประกาศว่าเราเข้าสู่การแพร่ระบาดโควิด-19 เฟสที่ 3 อย่างเป็นทางการแล้วเนื่องจากมีการติดต่อภายในประเทศในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มหาที่มาที่ไปไม่ได้แล้วในหลายกรณี แต่ผมคิดว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น เราทุกคนทั้งภาครัฐและประชาชนทั่วไป ควรเริ่มใช้มาตรการเสมือนว่าเราอยู่ในเฟส 3 อย่างเป็นทางการแล้ว เพื่อที่จะจำกัดการระบาดให้ได้มากที่สุด หากผมเป็นรัฐบาลผมจะ 1. เปิดเผยบันทึกการสอบสวนโรคในส่วนของรายละเอียดการเดินทางการใช้ชีวิตในวันเวลาและสถานที่ต่างๆ ของผู้ที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้โดยไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อให้สาธารณชนได้รับทราบจริงๆ และประเมินได้ถูกต้องว่าแต่ละคนมีความเสี่ยงเข้าใกล้ชิด ผู้ติดเชื้อมากน้อยแค่ไหน ในส่วนนี้กระทรวงสาธารณสุขกล่าวเมื่อวานทำนองว่าอยู่ในแผนที่จะต้องทำอยู่แล้ว เปิดเผยอยู่แล้วแต่ผมเข้าใจว่ายังไม่มีการทำอย่างจริงจัง